ก็ จะโหลดกระสุนไม่ต้องไปทำ ตรงนี้จับกระสุนได้ สวัสดีครับ แสงยัง ก็ช่างกล้องก็เดินถ่ายดูบรรยากาศได้นะ แล้วเราไปดูไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวตาม เดี๋ยวยิงตาม
เดี๋ยว
ว่าวางแผนไว้แล้ว แผนเล่นไม่มีเปลี่ยนแปลง ต้องมีเปลี่ยนแปลง
ถ่ายลงป่ะ
มา วันนี้เขาเกิดอุบัติเหตุหน่อย
เลยนะใครมาทีหลังให้ต่อไปเลยนะ มาเท่าไหร่เริ่มยิงไปได้เลย
โอ้ย
แล้วไอ้พวกมาทีหลังก็คือต่อให้ลูก
นะครับ15แล้ว
นิ้วไม่มีแรง มันก็เลยต้องใส่นี้
ขยับโอ้โหพี่โดนไล่ที่เลย
ไล่ที่เลย นี้ถ่ายทั้งวันแน่เลย
อันนี้พี่ตั้มแล้ว
ตั้มไม่ใช่จันโอ
พี่แกเป็นผู้กำกับนะตัดต่อจะอายเขาละ
โอ้
ตัดให้ดี
ขอสละสิทธิ์
เอาแค่
เราคนแก่
พร้อมแล้วรันได้เลย
ครับ
ดีครับ ใบเดียวเลยบอกว่าใช้คอฟฟี่คนอีกครับ
ผมก็ได้ไป
ชื่อ เสนอแล้ว